สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้จะคุยเรื่องแปลกๆของมนุษย์นะฮะ มนุษย์นั้นมักจะมีความคิดที่คิดว่าอะไรที่คนอื่นมีมักจะดีกว่าเรา พ่อแม่คนอื่นๆ พ่อแม่เพื่อนใจดีกับพ่อแม่เราเอง บ้านเราสวยแต่บ้านคนอื่นมักจะสวยกว่า อันนี้มันสิ่งปกติครับ อะไรที่เราไม่ได้เจอไม่ได้เห็นบ่อยๆ เราก็มักจะเห็นค่ามากกว่า ที่น่าสนใจคราวนี้ก็คือนักกีฬาล่ะครับ อย่างไทเกอร์วูดส์นักกอล์ฟที่เก่งที่สุดดังที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา ลูกเขาถ้าให้เลือกนักกีฬาสักคนที่เป็นไอดอลที่เป็นขวัญใจ ลูกจะอยากเป็นแบบเขาหรือใคร จัดไป หลังจากเคยครองตำแหน่งมือหนึ่งของโลกเป็นเวลารวมกันนานกว่า สิบสาม ปี แม้วันนี้อันดับโลกของไทเกอร์วูดส์นักกอล์ฟอเมริกันจะหล่นลงมาอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสาม และก็มีนักกอล์ฟไทยถึง แปด คนที่อันดับดีกว่าไทเกอร์ แต่หากพูดถึงนักกอล์ฟที่ดังที่สุดตลอดกาลนักกอล์ฟคนแรกที่ทำให้กีฬานี้ดูเท่ ด้วยการแต่งตัวความเร้าใจทั้งวงสวิงและก็ท่าดีใจ เขาคนนี้แหละครับเบคแฮมแห่งวงการกอล์ฟ แล้วถ้าคุณเป็นเทพวงการสวิงที่ดังที่สุดชนะเป็นร้อยรายการทำเงินเป็นหลักหมื่นล้านบาท รวยที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา มีคฤหาสน์มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท มีสนามกอล์ฟส่วนตัวนั้น คนก็อยากรู้ว่าลูกของไทเกอร์สองคน แซม สาวน้อย แปด ขวบ และชาลี หนุ่มเล็ก แปด ขวบนั้น ชอบนักกีฬาคนไหนมากที่สุด
เราอยากเป็นลีโอเนลเมสซี่ เพราะว่าเขาเล่นอยู่ ส่วนพ่อไทเกอร์เจ็บตลอดไม่ค่อยได้ลงเล่นน่ะ
ไทเกอร์ได้ยินแล้วก็ขำกลิ้งแล้วก็ตอบว่า อืม พูดดีมีเหตุผล เมสซี่ครับ เทพฟุตบอลอาร์เจนตินาของบาร์เซโลนาในสเปน เพิ่งสร้างสถิติและในทีมครบ ห้าร้อย นัดนะครับ แล้วจาก ห้าร้อย นัด ลูกที่สวยที่สุดคือช็อตเด็ด นี่ครับ